เคยเห็นไหมครับว่าชีวิตนักพากย์วันๆหนึ่งมันทำอะไรครับกับ2หน้าจอตรงนี้ฮะ นี่ครับหน้าจอหลัก หน้าจอมอนิเตอร์ แล้วก็นักพากย์หลังไมโครโฟนครับผมเชื่อว่าหลายคนไม่เคยรู้เบื้องหลังเคยดู e-sport แต่ไม่เคยรู้ว่านักพากย์ e-sport เขาทำอะไรกันบ้างวันนี้มารอรับชมกันได้นะครับที่ช่องอาจารย์โอมนะผมว่าน่าจะเป็นวิทยาทานให้เพื่อนๆนะครับใครที่อยากจะเข้ามาทำงานในวงการ e-sport เป็นนักพากย์เนี่ยน่าจะได้อะไรไปไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็รอรับชมกันได้เลยครับ Reality ตามติดชีวิตนักพากย์ PUBGMobile นะครับ โยโย่ ตอนนี้นะครับหลายๆทีมเริ่มที่จะเข้าสล็อตกันมาเกือบจะหมดแล้วนะครับรอเวลาอีกสักครู่หนึ่งเราจะได้รับชมกันแล้วครับกับ PUBGMobile นะฮะในห้องซ้อมทีมครับ A4 Custom Room นะครับและตอนนี้กด Go ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมมารับชมกันได้เลยนะครับเอาละฮะ A4 ครับ X ทีมกับมาเลเซียจูเนียร์ครับจะเจอกันเองไหมฮะศึกสายเลือดหรือเปล่า เห็นด้วยครับสแลมเมอร์ยังไงอ้าวแล้วสเปรย์ก่อนสเปรย์ตรงไหนน็อกหนึ่งน็อกสองแล้วโดนสวนมาครับสแลมเมอร์เรียบร้อยไหมโดนสเปรย์เก็บออกจากเกมไปครับ นอตติ้งยังไงลงมาจากเขาโดนสเปรย์ใส่อย่างนี้เรียบร้อยสิจ้ารออะไรครับผมเป็นรีคอน NP ครับแล้วสเปรย์เก็บได้ไหม เรียบร้อยเรียบร้อยครับผมเป็นอัพครับผมเก็บนอตติ้งออกจากเกมครับอายุนุครับเสียผู้เล่นไป1คนก่อนเลยฮะ ยังไม่ได้ปะทะกันเท่าไหร่เสียผู้เล่นไปไวมากๆนะฮะ อยู่กลางสะพานครับ เป็นพื้นที่ play zone ที่น่าสนใจแล้วโอ้โห KR ครับ โดนสเปรย์แล้วเรียบร้อยครับเป็นสติ๊กครับผมไม่ใช่สติ๊กนะเป็นอัพจากทีมลาลิมาครับเก็บไปฮะ แล้วตรงนี้ YouTube อูฮาร่าครับโดนสเปรย์มาจาก S2O ครับแล้วยังไงต่อ รีคอน NP ครับเก็บเป็นสติ๊กเก็บเป็นทางด้านของ S2O ไปได้นะฮะ มาแค่3แต่เก็บไป9 kill ครับผมสำหรับทางฝั่งของเทสทีม1ครับ โอ้ดูครับ play zone บีบมามันทำให้ทุกทีมต้องเปิดครับต้อง move ครับและด้านไงด้านหลังครับโดดลงมาเจคอสโดนก่อนครับเจอเคโรโลครับเข้าหน้าไปโรโลยังไงเอ่ยเจอไซเลนยิงไซเลนไม่โดนครับเคโรโลใช้ M4 แล้วตอนนี้สปักครับยิงไซเลนน็อกดาวน์ครับ สุดท้ายครับไม่ไหวจริงๆครับเรียบร้อยครับผม เกมนี้ครับชนะไปแบบเงียบๆครับสำหรับทางฝั่งของทีม Big God Esport นะฮะก็ได้ไปทั้งสิ้น5 kill ครับยังไงวันนี้นะครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคะแนนรวมจะส่งให้ในไลน์กลุ่มนะฮะยังไงก็ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะอาจารย์โอมก็ไม่มีอะไรจะต่อแล้วขอบคุณทุกคนมากๆเลยแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีทุกคนครับผม